นี่ ตายตายตาย
เขาอวดดื้อถือดี ถือดีจงลองดู ใครจะอยู่ใครจะตายเอ่ยเอ่ยหนักเอ่ยคงรู้กันเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย เจอคุณบางกลางทาง กลางข้าวของกล่าวท้าเฮ้ยเก่งจริงวิ่งเข้ามา สู้กับเราเฮ้ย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 
เห็นเราเป็นควาย ทั้งที่ไม่มีเขา
คุณบาง
มาลองไล่เรา เชี่ยวหรือ จะอวดฝีไม้ ลายมือ ใช่จะ ดึงดื้อถือได้ จะขอ เอาเลือด มาล้างสวย ขอเพียงแค่ถ้วยตะไล สุริยายอดรัก เห็นรูปร่างเราใหญ่หน่อยแหม
แม่ฟังขุนบาง มันร้ายไม่เบา เขาวันนี้อะไรอย่าเห่า แฮ่แฮ่
แฮ่ด้วย
ชีวิตจะรับเฮ้ยวันนี้จะแล
เบอร์สอง
เอ็งไม่มีแซ่ปราศัย เฮ้ยรู้ไป ใหญ่เจ้าจะฝืน คิดจะดุนฝืนเข้าไปจัดการ พี่โมงเลย
ติดตามผลงานการแสดง ราชินีมนต์ดำ
เอา เฮ้ หนีแล้ว
เอาเรื่องครับ ด้วยหลายเวลา เราใช้ให้นักองค์ทศองค์สุวรรณ ปลอมตัวเป็นกองโจรมุ่งเข้าสู่เมืองละโวลพบุรี เพื่อฆ่าไอ้บางกลางหาว ประการใด จะกลับมาหรือยังก็ยังไม่แจ้ง การนี้คงสำเร็จแน่
มหาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระเจ้าค่ะ ศึกในครั้งนี้
ฆ่าไอ้บางกลางหาวตายแล้วใช่ไหม
เราตายพี่ว่า พ่ายแพ้ต่อคุณบางกลางหาว
เราแพ้
และเจ้าพ่อ
แพ้พระเจ้าค่ะ
ได้ฟังคำนักองค์ทศ หมด อารมณ์ คืนคมอารมณ์แค้น ที่แน่น อก เขมรขแม เมืองกู รู้ว่าตก เมื่อโลกทั้งโลกต้องวิกฤต โค วิด กูเลี้ยงเอาหมูหมากาไก่ ควายวัวไว้ทั้งเมืองเหรอวะ แค่ไอ้บางกลางหาวระวอเมืองเล็กๆไอ้ชิบหายทำกันไม่สำเร็จ แล้วมึงมารับยศรับตำแหน่งได้อย่างไร กูช่างอับอายเลี้ยงคนเขาไว้ อะไรกันแล้ว
มหาธิคุณล้นเกล้า แค่เราเอาชีวิตรอดมานี่ก็ถือว่าบุญแล้วพระเจ้าค่ะ
นี่คือของเรื่องอำนาจ เป โผล่ที่นู่น ไปโผล่ที่นี่ แต่มันต้องแพ้วิ่งหนีเหมือนสุนัขที่จนตรอก ถ้าความนี้รู้ถึงขุนผาเมือง ผู้บรรลุแห่งสุโขทัย หรือพระร่วงเจ้าองค์แรก แผ่นดินนครธมของกูขอลำโพงจะทำการได้เล่า
ควรไม่ควรสุดจะโปรด
ตายกันทั้งเมือง ทุกวันนี้ อดอยากปากแห้งก็ยังไม่พอ ข้าวก็ถูกน้ำมันก็แพง
คืนแรกที่ได้เล่นพระเจ้าค่ะ พวกกระหม่อมเนี่ย
มันมีทางใดวะ
ควรไม่ควรสุดจะโปรด
ที่จะแก้ไข ให้ขุนผาเมืองมันรู้แล้วมันไม่โกรธ
อาจจะโทษมีผลกล่าว พระองค์ท่านลืมไปแล้วหรือว่า คำพระท่านเคยเอ่ย โบราณท่านเคยคิด เขาบอกว่าผูกวัวผูกควายผูกด้วยเชือกเขาขน ผูกผู้ผูกคนจะต้องผูกด้วยรูปาวัจเลหมายความว่าอิรัสตรีพระเจ้าค่ะ นั่นคือแผนการ คนไม่ควรสุดจะโปรด
สตรี ทั้งเมืองนครธม มีสวยอยู่คนเดียวคือลูกสาวกู สีขอนมหาเทวี ต้องนำไปให้มันหรือ
เพื่อแผ่นดิน เพื่อประชาราษฎร์ ที่พระองค์ท่านปกครอง รักและหวงแหน ทุกชีวิตจะปลอดภัยถ้าพระองค์ท่านนำลูกสาวทูลถวายพระเจ้าค่ะ
กล้าว่าฉันเห็นด้วยพี่
เก้าหม่อมฉันก็เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
เสียเมืองก็ไม่เป็นสุข ต้องเสียลูกสาวงาม แผ่นดิน ถูกคุกคามนครธม จมธรณี สุโขทัยเอกราช เป็นชาติไม่ใช่ชาติไทยรี ต้องยกลูกสาวหอบหนี ไปให้ผาเมืองถึงเมืองมัน โคนลำโพงคนอาภัพ ตกอับ ชาติปัจจุบัน เมียกูตายไปหลายปีผ่านเหลือลูกนั้นเพียงคนเดียว สีขอด ผู้นำเขมร กฎเกณฑ์เคยกาดเกลียว ทุกอย่างหมดต้องรถต้องเรียวเป็นนางโลมนี่ชมกลางคืน เอาอกอ่อนๆไปสอนสุขให้เขาสนุก สดชื่น เอาความขมเอาความคืน ให้เขากลืน กัดกินกัน หมดทางแล้วละพอ ทุกท้อสุดเสกสรร หน้าด้าน ทนหน้าดำรับกรรม ที่สร้างมา เหมือนอดีตสุพรรณบุรี ป่านนี้เมืองนี้ เป็นเมืองป่า เสือฝ่าย จำได้ว่า คนเก่าเรา ให้เราฟัง ปล้นคนรวย ช่วยคนจน ผ่านพ้น ร้อยปีผ่าน อดีต เมืองสุพรรณเจริญเพราะท่าน บรรหารบุรี มีหอคอยสูงเสียดฟ้า เจริญตาณวันนี้ อนุสรณ์ดอนเจดีย์ ก็มี เราเรื่องกัน มีนาฏศิลป์ ดี เมืองนี้ เมืองสุพรรณ อาจารย์ถาวร คงรู้กัน เป็นรองท่านผอ. ท่านมาชมถึงคันทด กราบหมด ทั้งแม่พ่อ ขอเพียงชื่อปรบมือก็พอให้รองพอ ถาวร มางานนี้เป็นงานแก้บน ทุกคน ไม่ขอดคอน คุณวัฒน์ จัดมาก่อน รวมรู้อยู่ใจกัน ป้าติ๋ว ท่านจัดหา เมตตาเป็นผู้รังสรรค์น้ำพริกป้าติ๋ว ดังทั่วยานทั้งประเทศไม่ปฏิเสธกันเลย คนสุพรรณหรือคนบ้านไกลต้องมีน้ำใจ ให้เหมือนเคย ปรบมือสักครั้งให้ดังเลย มอบป้าติ๋วที่หอบหิวเรามา